สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาเปลี่ยนกระถางเจ้าเอ่อเสน่ห์จันทร์โกเมนของคุณยายนะ นี่นะคะคุณยายปลูกไว้แล้วก็ตอนนี้ปลวกมันขึ้นนะคะปลวกมันขึ้นต้นไม้ของยายแล้วตอนนี้คุณยายจะต้องรีบเปลี่ยนกระถางก่อนนะเดี๋ยวคุณยายจะเปลี่ยนกระถางเขาก่อนนะคะ ปลวกขึ้นกระถางต้นไม้คุณยายเต็มเลยค่ะคุณยายต้องรีบเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายจะงัดให้ดูนะ ดึงเลย นี่ นี่ เพื่อนๆเห็นปลวกไหม เห็นปลวกไหมคะนี่ปลวกขึ้นเต็มเลย นะเดี๋ยวคุณยายต้องไปซื้อยามาฆ่าเขาแล้วล่ะ หรือไงยังไง ปลวกขึ้นเต็มเลยค่ะ ปลวกขึ้นต้นไม้ของคุณยายเต็มเลยนะคะเนี่ย อืม ทำยังไงดี ทำยังไงดีเพื่อนๆช่วยบอกด้วย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ไอ เดี๋ยวแต่ตอนนี้คุณยายเปลี่ยนคุณยายเปลี่ยนกระถางก่อนดีกว่านะ เปลี่ยนกระถางเขาก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เขาโดนกินแล้วเขาจะตายเนาะ อืม เดี๋ยวเขาจะตายนะเปลี่ยนกระถางก่อน เจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะ คุณตอนนี้คุณยายก็มีอยู่ มีอยู่ยี่สิบกว่ากระถางแล้วนะคะ ไอ้ ไส้เดือนไส้เดือน ไส้เดือนไส้เดือน เต็มเลยมีไส้เดือนเต็มเลยอ้าย ไส้เดือนไส้เดือน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องล้างก่อน ล้างปลวกออกก่อน ปลวกขึ้นเต็มเลย สงสัยคุณยายต้องรื้อหมดรื้อหมดทุกต้นแล้วค่ะเพราะว่ามันปลูกอยู่ใกล้กันเนาะ อืมตายตาย ตายแล้วตายแล้ว ล้างออกก่อนนะล้างออกก่อน ต้องล้างปลวกล้างปลวกออกให้หมดก่อนนะอืม เอาละ ตรงนี้ไว้ก่อนเอา ที่มีปลวกไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปแพร่เชื้อ อ้าว อุ้ยเต็มเลย เต็มเลยนี่คุณยายเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วนะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางใหม่ ใส่ดินไปแล้วนะคะใส่ดินไปแล้ว แล้วก็เอาดินเอาดินใหม่ใส่เลยนะเอาดินใหม่ใส่ เอาดินเอาดินใหม่ใส่เลย เอาดินใหม่ใส่ ใส่เลย ปลวกเยอะมากเลยนะปลวก ปลวกมันมาตามตามหมู่บ้านนะเยอะเลยอ่ะอันนี้คุณยายปลูกไว้เอ่อติดรั้วนะมันมาตามรั้วเลยนะปลวกอ่ะ เออ ตายแล้วขึ้นของคุณยายหมดเลยเดี๋ยวคุณยายจะต้องไปรื้อทุกต้นเลยนะคะ โอ้โหตายตายตาย คุณยายเสียหายหมดเลย โอเคนะคะวันนี้ก็ พามานะคะวันนี้คุณยายพามาเปลี่ยนกระถางนะคะเจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะของคุณยายนะคะปลวกมันขึ้นนะคะปลวกมันขึ้นคุณยายต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย